สวัสดีครับลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับ อยาก แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับสุกรนะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่ยังเลี้ยงสุกรอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ แล้วก็มีลมโกกนะครับ อาจทำให้สุกรในเล้าของเรานะครับป่วยนะครับ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากอากาศเย็นนะครับผม ลูกสุกรนะครับต้องการความอบอุ่นนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ในคอกอนุบาลของผมนะครับจะปิดลมนะครับ ถึงจะไม่มิดชิดนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ปิดนะครับ ปิดลมแล้วนะครับ ผมก็ยังเปิดไฟให้ลูกหมูนะครับ ทุกคอกนะครับ เพราะ ลูกสุกรตอนกลางคืนนะครับ อากาศที่จะเย็นนะครับ เขาก็จะมานอนที่ไฟนะครับ และหมูขุนอื่นๆ หมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราที่อยู่ในคอกปูนนะครับ อากาศที่เย็นนะครับ อาจจะทำให้ลูกสุกรหรือว่าหมูขุนของเรา มีอาการไข้หรือว่าไอเกิดขึ้นได้นะครับ ในคอกของเรานะครับ วันนี้มีเคสตัวอย่างนะครับ ให้ชมนะครับว่า ลักษณะ หมูที่ป่วยเราจะดูยังไงเช็คยังไงนะครับ สังเกตได้ว่าหมูสุกรนะครับ ที่เราให้อาหารในเล้านะครับ ปกติแล้วเมื่อเจอคนนะครับหรือว่าเรามาให้อาหารนะครับ สุกรมันจะลุกขึ้นมานะครับ หรือว่าขึ้นมากินอาหารนะครับ ส่วนในตัวนี้นะครับคือผิดปกตินะครับ เพื่อนๆนะครับ ลุกขึ้นมากินอาหารทั้งหมดนะยกเว้น1ตัวนะครับที่นะครับไม่ลุกขึ้นมากินอาหารเลยนะครับ เนื่องจาก มีการผิดปกติของร่างกายนะครับ หมูตัวนี้นะครับคือป่วยนะครับ มีอาการไอนะครับ มีอาการไอนะครับ อาจจะมีไข้อ่อนๆนะครับ ผมก็เลยสังเกตว่านะครับ หมูตัวนี้ไม่ผิดปกติแล้วนะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นๆนะครับ การรักษานะครับ การรักษาเบื้องต้นนะครับ ที่เจอหมูลักษณะแบบนี้เมื่อเราตรวจสอบแล้วนะครับ ไข้แน่นอนนะครับ เราก็ให้ยา แก้ปวดลดไข้นะครับ ฉีดตามน้ำหนักนะครับ ส่วนแม่พันธุ์เราก็เช็คเหมือนกันนะครับ เช็คเมื่อสุกรลุกขึ้นมากินอาหารนะครับ ถ้าตัวไหนนะครับ เจอคนแล้วเราให้อาหารแล้วมันไม่ลุกขึ้นมานะครับ ให้เราสันนิษฐานว่าสุกรตัวนั้นผิดปกตินะครับ อาจมีไข้หรือว่าอาการอื่นๆนะครับ เราก็ หมั่นตรวจเช็คเอานะครับ เช้าเย็นนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ ถ้าหมูลุกขึ้นมากินอาหารนะครับ เมื่อเจอคนเข้ามาลุกขึ้นมาปกตินะครับ ก็คือหมูเราปกตินะครับ ไม่มีการไอหรือว่าอาการอื่นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ สำหรับคอกไหนที่ยังเลี้ยงอยู่นะครับ ก็ให้สังเกตประมาณผมดูนะครับ ว่าหมูของเรา อยู่ดีหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ลูกทุ่งวาฟาร์มขอตัวลาไปก่อนครับ